กลับมากับครั้งนะกับจออีกครั้งกับครั้งหา เฮ้ย โอเคมึงจะขำอะไร
I'm gonna get me some fish. Smoking that shark
ไอ้นี่ครับ
fish.
มันจะทิ้งระเบิดลงครับเพื่อระเบิดถ้ำหรือเปล่า
<laughs> Buy myself a new shrimping boat or something when I get that reward.
ดูเขาทำนี่ครับ It's getting broader แล้วของแม่งวะ
<laughs>
ฮ่าฮ่า
Oh, shit.
shit ตูม ถังแก๊สระเบิดครับ น้ำแตกเลยครับวันนี้ นี่คือพวกนักประดาหน่วยครับ เขามาทำอะไรกันนะฮะถ่ายสารคดีเหรอสำรวจโลกหรือยังไง ก็ไม่รู้นะครับ อ้าว ถ้ำแตก ฉลามก็มาครับเอาละครับจอ ต้องการจะแดกนักประดาหน่วยครับ มันทำกับความเจ็บแสบให้เราไว้เยอะเลย เอาละภารกิจนี้ค่อนข้างยากนิดนึงครับดูดิระเบิดเต็มเวิร์ดนะ ฉลามตัวใหญ่กว่าคนครับไม่ต้องห่วง คนมันว่ายผ่านได้ เอาละครับตอนนี้ ภารกิจนี้ขอต้องใช้สแกนเยอะอยู่นะ โอ้โหหนักแล้วล่ะ ต้องใช้สแกนเยอะอยู่นะภารกิจนี้ยากมากครับต้องทำสมาธิในการแดก ต้องคาบเลยครับคาบอะไรวะ กระป๋องมาปลาใส่อึ๊บต้องความแม่นยำสูงสูงเท่านั้นนะ ระเบิดดิวะงำ ตูมเยี่ยม ถ้าเราปาไปโดนไอ้พวกสีแดงๆนี้นี่ซวยเลยครับ ระเบิดมดนะจริงๆอึ๊บเรียบร้อย เดี๋ยวเราขอขึ้นไปที่สูงก่อนนะครับมันไม่ได้นะ เดี๋ยวนะฮะ แล้วเลื่อนบอกให้ว่าไปทางเนี้ยเดี๋ยว ขอว่ายทางนี้ครับ เย่ผ่านได้แล้วตอนนี้ มาอีกครั้งหนึ่งครับอันหนึ่ง โอ้โหเชี่ยเยอะเยอะเยอะ ปากตรงๆดีว่าเกือบตายแล้วครับ เกือบตายแล้วนะครับหาอะไรแดกก่อนครับ อย่าชนอย่าชนอย่าชน เยี่ยม โอ้เฮ้ยชนไปเสือกชนตะลิ่งเลยซวยเลย ตาติ่งตาติ่งตาติ่ง ไม่มีอะไรให้กินเลยอะ ทำไงดีอะ เหยื่อไม่มาเลยอย่างนี้ สวยนะครับเลือดเหลือนิดเดียวโดนระเบิดทีจะตายแล้ว แต่พยายามว่าอย่าให้ไปโดนไอ้พวกสายที่มันไม่เกี่ยวข้องนะครับระเบิดตูมตามเลยวันนี้ โอเค ต้องว่ายผ่านไปให้ได้อู้ <laughs> โอ้แม่งโดนแค่สายเดียวแม่งระเบิดตูมตามเลย <laughs> แล้วขอตัดตอนนี้ไปกัน เราได้รับโอกาสแล้วเราก็ต้อง ทำดีที่สุดครับ เยี่ยม โอเคนะครับตอนนี้ เอาดีแล้วเอาดีๆแล้ว <laughs> ดีๆแล้วดีแล้วเดี๋ยวดูความแม่นยำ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 โอ้โหเลือดแทบไม่กระดิกจริงๆยอดสุดยอดสุดยอด แม่นยำมากแต่ตอน ช่วงที่เสียวที่สุดนี่คือตอนผ่านมากครับดูครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าจะผ่านได้ไหม1 2ฮึบ เยี่ยม ฉิวเฉียดมาก โอ้จะใกล้ไปแล้วจะใกล้ไปแล้ว แต่ตาบอดแต่ตาบอด อุ้มโหแรงอัดจากระเบิดนี่แรงจริง ผ่านได้ไหมเฮือเฮือเฮือ เฮือ แดงมากมัน ฮึบต้องมาอยู่ตรงร่องนี้พอดี โอเคครับเราต้องนิ่ง เราจะต้องนิ่ง เราจะต้องไป ไปแล้ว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 ลิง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  ดิสดิ้งดิสดิ้งครับ นะครับเหลือร่องนี้ ไปได้ไหมไปได้ไหมได้ไหมไปหนึ่งสองฮึบ เยี่ยม ชิวชิว ซิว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 เงี้ย ซิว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 รู้จักเหรอซิวซิว อันตรายครับอยู่อาหารใกล้จะหมดแล้ว ประมาณว่าแบบเราต้องหาอาหารกินเยี่ยม เอาชิบหายแล้วระเบิดระเบิดอีก โอเคครับตอนนี้ เรารอดมาแล้วโอ้ หาอะไรแดกเลยเดี๋ยวนี้โอ้ระเบิดเต็ม เราต้องรีบหาอะไรแดกแล้วตอนนี้ อุ้ยไอ้สัสฉลามกูงับ ไอ้ครับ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  มาแล้วครับตอนนี้ เตรียมพร้อมอีกช่วงครับ เราพังแค่อันเดียวก็ได้แล้วมั้งเนี่ย โยนแม่งไว้เถอะ มันได้ทุกอันแล้วนี่โยนได้ทุกอันแล้ว โชคมันบอกแล้วมันจะยากแค่ช่วงเดียวครับ เอาอีกอันหนึ่งเดียว ความอยู่รอดของเรา อวนมนุษย์ ไปเลย ขอเอาอีกแกล้งมันอีก ต่อไปครับ ก็ต้องไป เฮ้ยโอ้โหมันช็อตอะ เจ็บตาแล้วล่ะจ้า ปลาหมึกจ้าปลาหมึก แดงแม่งเลยจ้า ปลาหมึกชอบปลาหมึกกินแดกปลาหมึก เอาละครับตอนนี้เราต้องล่อมนุษย์ Shark I just want to die วู้ วู้เกือบต้องเกือบต้อง เอาละไปเลย อะไรของมึงต้องแดกน้ำมะนาวให้ครบครับ อะไรกรีดการ์ด รอ ตายไหมครับ ไม่ตายอ่ะแดกให้เลือดเต็มหมดนะ วิธีการออกจากระเบิดตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เดี๋ยวแมทริกโฟ เนี่ยครับตอนนี้แหละแล้วก็ต้องไปล่อไอ้พวกมนวย ต่อครับ อยู่ไหนวะ I just want to die อยู่ในเรือหรือเปล่าวะ จุดแดงๆในแผนที่ ปึ๊บ นี่ครับเจอละขึ้นไปทำไมบนเสาฮะชิบหายบัก ไหน อะไรอย่ายิงกู ดำน้ำก่อนครับลากมันมาฮะ ถังออกซิเจนมึงหมดแล้วนะ ในนี้อยู่ในเรืออีกตัวหนึ่งหรือเปล่าวะ เนี่ยได้ยินเสียงแล้วอะไรก็แรกแรกแรก จะออกมาตรงนี้วะ ออกมาสิ ไม่มีตัวไหนออกมาเลยเดี๋ยวก่อน อะไรวะเดี๋ยว เราข้างครับ บาโมสแตง เดี๋ยว แบมอ้อนี่ไง มันมีให้ชนอยู่เราต้องชน ถ้าไม่ตายแล้วบูม ไม่แตกเว้ย ชนต้องชนมันแตกบู ชนไปเรื่อยๆครับ ออกมา จะออกมาไหม ออกมาแล้วครับ ว่ายออกมาไหนวะ อยู่ไหนวะ แอบมึงหามึงแอบฉลามมึง นี่เราต้องใช้เซนเซอร์นี่เจอแล้ว ทางออกซิเจนมึงแตกแล้ว เยี่ยมตายหมด เล็กตัวเดียว ที่จะหนีฝีมือฉลามฉันได้อย่างนั้นเลย โอ้โหน้อง น้อง น้อง น้องแอบที่ที่มันมิดมากเลย ครับครับครับ เอา ฉลามหัวค้อนซนจริงๆเลย เรือพัง เรือพังเลยเรือล่มครับ นี่เราไปตรงนี้แล้วครับ เราต้องมุดช่องนี้ไปใช่ไหมเนี่ย ตายตายติ ไอตัวซนฉลามหัวค้อนตัวซน เราต้องมุดเข้าไปในทางซ่อง ร่อง เอ้ยไม่ใช่ทางนี้ อาจจะเป็นทางนี้ก็เป็นได้ ไม่ใช่ทางนี้เอาแล้วเราก็ไปบักอีกกู เกลกราว ไม่ใช่ทางนี้เหรอเราไปทางนี้ก็ได้วะ อาจจะมีทางไปนะครับ นี่ไงครับ ไปโลดไปเลย
Mayor Vaughn, will the recent shark attacks cause you to consider canceling the Amity 4th of July festivities?
เล วอน อันนี้เขาเป็นนักข่าวครับ
People dying,
นักข่าวนายกว่ะ
showing up with their bodily organs ripped out.
รีบเรด แดงทำไมมึงเดินส
You see it all day long on TV.
โลว์งั้นวะ
I wouldn't fret about it. It's natural.
ทีวี
Just like gas.
มึงพำอะไรของมึง
As I have stated to you earlier, the shark threat to Amity is in fact highly overrated. The beaches are completely safe for you to enjoy, and this year's Independence Day celebration is going to be one to remember for generations to come.
หน้าแม่งหา
Why, I plan to kick off the fireworks myself. Now, I look forward to seeing all of you down at the beach for some nice barbecue cooking and friendly patriotic smiles.
Thank you, Mr. Mayor. We're all looking forward to seeing you on the 4th, too.
เยี่ยม โอเคครับ